ผม จอน ทูป Channel ในคลิปนี้ ผมจะพาเพื่อนๆไปกราบสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด ขึ้นเขากราบองค์พระเจดีย์ และชมวิวสวยๆ ภายในวัดเขากำแพง แห่งจังหวัดสุพรรณบุรี ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กด Subscribe ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องจอน ทูป Channel และที่สำคัญกดหัวใจ Super Thanks เพื่อสนับสนุนรายได้ให้ช่องได้มีทุนไปถ่ายทำวัดสวยๆ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ขอบคุณครับ